จุดลิงก์ของการที่ผมต้องมายืนตรงนี้คืออะไรครับ
คือตะกี้พี่เต๋อบอกว่า
พระเอกหนังเรื่องล่าสุด
ถ้าคิดอะไรไม่บอกให้พี่เต๋อ
ไม่ผมบอกว่าคิดอะไรไม่ออกโอนิกิริ ไม่ใช่ว่าให้ผมขึ้นมาตรงนี้
อ๋อฟังผิดฟังผิด
ครับผมบอกโอนิกิริ
ค่ะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้โอกาสเฌอได้ได้แสดงหนังเรื่องนี้ขอบคุณพี่โอแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนมากเลยค่ะ อย่าทำเหมือนเจมส์ได้ไหม อยู่ในกองเจมส์ทำอย่างนี้ตลอดนะ จริง
ว่าถ้าจะให้ดีควรจะให้นายใบนายมาโอนิกิริประกอบ การพูดนะครับ ดีไหมครับ เป็นนายใบนายโอนิกิริไปด้วย แล้วก็เฌอปรางพูดขอบคุณ
อ่ะอันนี้ผมบังคับใครไม่ได้นอกจากทั้งฮอจะส่งเสียงเรียกขึ้นมา
อ่ะ เดี๋ยวเราเจเจ
หมายความว่า
หนูหมดแล้วหนูไม่มีอะไรแล้วหนูขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ให้มาทริปนี้ด้วยขอบคุณมากนะคะ
อ้าว
ที่เหลือคิด
เออใช่นี่นี่เฌอเฌอพูดไปเรื่อยก่อน
โอ้ พูดไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆ
เวลาเฌอพูดไปปุ๊บเนี่ยถ้าถ้าถ้าเธอพูดช้ามันจะช้าถ้าเฌอพูดเร็วมันจะเร็ว
ความประทับใจ อ่ะ
โอนิกิริมันจะเร็ว อ่ะ
จริงเหรอ
จริง
ก็จริงๆประทับใจมากเลยคือคือได้ได้ได้ไปไหว้
<laughs> เฮ้ยต่อเล่นดีต่อเล่นดี
ใช่ก็
ต่อเลยครับต่อเลยครับ
ก็ดีใจมากที่ได้มาทริปนี้นะคะก็แปลกใจเหมือนกันว่าบริษัทปล่อยให้หนูมาด้วย
เออ
เออ
ปรบมือให้บริษัทนี้เลยครับ
ขอบคุณมากนะคะต้องบอกว่าเขาไว้ใจทาง GDH มากๆค่ะแล้วก็พี่ต้อมกับพี่จีน่าก็เป็นเพื่อนคุยกันอยู่ตลอดขอบคุณมากนะคะไงปีหน้าฝากตัวด้วยนะคะฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
แล้วก็ปีหน้าก็จะมีออนอุ๋งมีปัน
มาครบเลยครับ
มาครบครับขอบคุณ
มีแปดคนวันเยีย
พี่เอ๋น่าจะน่าจะดีนะพี่เอ๋
Come on, come on, come on, come on, baby. ไอ้ก็กินทำไมกัน มาดูกันสิ You hey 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 ลองวัดกันดูเสียงเธอก็สุขกันต้องสุขกันไป มาดูกันสิลองสุขใจ Hey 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 รักไม่รักเธอรักไม่รักเธอลองคุยดูอีกสักนิดปาฏิหาริย์ในดวงชะตาทำให้เราไม่คาดคิดฉันมั่นใจว่าเราจะเป็นกันไปในวันแห่งความรักรักกัน โอนิกิริ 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 หาในดวงชะตาทำให้เราไม่คาดคิดฉันมั่นใจว่าเราจะเป็นกับรักในวันแห่งความรักรักวันหนึ่ง ขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหล เอาพี่เอร้องพี่เอร้อง
ไม่ใช่ ได้แล้ว
นะครับแก๊งนายเป็นนายเต้นให้เราดูนะแล้ว background เป็นแบบโอ้โหสวยงามมาก เต้นเหรอ?